ครับวันนี้ได้มาเจอแฟนๆนะครับผมก็ขอบคุณแบบรมย์รวินท์ด้วยเพราะว่าวันนี้เขาก็จัดแบบว่าเป็น grand opening พรีเซนเตอร์ใหม่เออแล้วก็แบบเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากเลยครับวัน
เออ ก็ ก็เลยจัดเพลงหวานๆมาเลยอย่างนี้เหรอ
ก็จัดเพลงหวานๆเลย
ใช่เขาเรียกว่าเป็นเดือนแห่งความรักด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเทศกาลอ่าเทศกาลปีนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับความรักอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
ถึงแม้แต่กระทั่งคนที่โสดเองอะไรเงี้ยครับไม่เป็นไรเขาบอกว่า
โอเค
ไม่มีแฟนไม่เป็นไรหันมาข้างๆ ก็ยังไม่เจอใครอยู่ดี
เอาแรงมาก
แต่
โอ้ยอย่าไปช็อตเขา
หันแต่หันไปในหน้าจอจะเจอพวกเราสองคนไง
เอ
อ๋อ
เออแบบคอยรักแฟนคลับอยู่แบบนี้นี่เอง
อจริง
นี่ไงเขาก็มาดูต้าห์อู๋ออฟโรดหวานกันบนเวที
เต็มไปเลย เต็มเลยวันเนี้ย
ก็วันนี้วันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นบรรยากาศที่เดือนแห่งความรัก ซึ่งซึ่งเอาจริง ๆ เดี๋ยว
อะไร
ยังไง
ฮะไม่ใช่อะไรเออรู้สึกว่าเราเราวันที่สิบสี่อ่ะผมแบบว่าเป็น
วันจริง
feel แบบว่าผมอยู่นู่นไง
ๆ อยู่ไหน
ได้เขาอยู่เขาอยู่เกาหล
อยู่ไหนอยู่นู่น
อยู่เกาหลี
ี ไปทำงาน
ใช่ไปทำงาน
บินไปไหมล่ะ
ไปคน
ส่วนผม
เราบินตามไหมคะ
เดียว
ใช่
ผมก็ทำงานเหมือนกัน
บินตามสิ
แต่ผมมาทำงานแบบว่าตอนวันที่สามกลางคืน
ใช่ก็เลย
อ๋อ
ก็อยู่คนเดียวครับเกิดเลยต้องอยู่แบบพี่เบิร์ต
เอา
โอ้ย
รู้ได้ไงว่าจะอยู่คนเดียว
เออ
ไม่วันนี้ก็เลยมาเหมือนเป็น feel แบบว่าเรามาแบบ pre วาเลนไทน์ก่อนให้กับแฟนคลับ
อ๋
อ่
ใช
อ
า
่
แล้ว
ให้แฟนคลับ
ต้องควงคู่ฉลองก่อนไหมฮะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็อยู่คนเดียวมาตลอดนะครับ
อุ้ย
อันนี้คือบอกเขา
แหม ถ้าพูดอย่างนี้นะครับผมผมงอนนะครับ
เออ
ถ้าย้อนกลับไป 3-4 ปีที่ผ่านมานี้ไม่มีผมเลย
อ่าอยู่ด้วยกัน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 
เออ เอาเลย ผมจะงอนและงอนแบบจริงจังด้วย
เออ
เสียใจแล้ว
เอออ่ะ
เออ
อ่ะง้อไงคะ
เอาใหม่
จริง ๆอ่ะ 14 มีงานเข้ามาผมไม่รับนะ
ง้อไง
เอ
เออเพราะอะไรเพราะอะไร
อ เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะอะไร
อ่าติดงานเหมือนกันครับ
นี่อะมันมีงานอื่นแล้ว
เอา เอาใหม่ว่าสรุปได้อยู่คนเดียวไหมวาเลนไทน์ปีเนี้ย
ผมไม่รู้จริงๆ อันนี้ไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้ไม่รู้
แต่ว่าเบื้องต้นก็เอ่อเตรียมแมวเอาไว้ครับ
เออเออ
ว่า
แล้วก็เตรียมอาหารไว้สำหรับคนเดียว เตรียมอะไรก็ตามที่รู้สึกว่าไม่ทำให้ตัวเองเหงา
มีพี่บอยทะกลเกียรติเขาสอนครับ
ก็
ว่าว่าอย่า
อย่าไปพูดอย่างนั้น
เอายังไง
อ๋อ
อายเขา
เอออย่าเลยฮะ
สงสารพี่บอยเขา
เออโอเค ครับ ก็รอดูครับรอดูครับ
แต่น้องไม่อยู่ไม่ใช่มาไปสะพายเขานะเราอ่ะ
ผมเนี่ยนะครับ
บินตามไปเกาหลี
โอ
ไม่น่า
้
นะ
ทันครับ บินไปน้องน่าจะบินกลับมาพอดี
อ๋อ
อืม
เออ
ไปเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เออ
โอ้ย
ก็มีกำลังใจก็แต่ว่าครั้งนี้ก็ต้องให้กำลังใจเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เขาไปทำงานต่างประเทศคนเดียว
แฟชั่น
เออ
เขาไปแฟชั่น
อ่า
จะเหงาไหมคะ
โชว์
จะเหงาไหม
จะเหงาไหมโอ้โหเหงาอยู่แล้วครับ ก็มีคนบอกว่าซื้อตั๋วมาด้วยหรือเปล่า
โอ้ย
ว้ายเอาล่ะ
มีแน่นอน เพราะเห็นแฟนคลับหลาย ๆ ท่านซื้อตั๋วตามไปแล้ว
เออเพราะว่ามันเป็น feel แบบว่าเวลาเราไปต่างประเทศไป fan meet อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีแบบมีทีมงานไปด้วยมีพี่ต้าห์อู๋ไปด้วยแต่พอรอบนี้ไปแบบเขาแบบทีมงานไปน้อยมาก
เออ เออ
น้อยมากจริงๆก็ก็เหงาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
ไหนลองบอกออฟโรดถ้ามี
มันเหงาขนาดไหนเพื่อต้าอู่มันจะได้แบบเปลี่ยนใจตามไป
เออถ้ามีพี่ต้าอู่ที่นู่นมันจะเป็นยังไงบ้าง
เออ เผื่อเขาบินตามไปวันที่สิบห้า
ก็เหมือนที่ญี่ปุ่นนะฮะ ก็เหมือนแบบไปออนเซ็นด้วยกันอะไรอย่างงี้
ฮัลโหล ฮัลโหล งั้น cancel งาน 13 14 เช้าเลยครับ
เอ้ย กล้ากล้าจริงหรือเปล่า
เว้ยแต่ว่าที่
รอเล่นรอเล่นครับรอเล่น
ที่ ที่เกาหลีเขาบอกว่าตอนนี้มีหิมะตกด้วย
เออใช
อ่า
่
เออ
ใช่
อ่าผมไม่เคยเอาจริงๆ ผมจะเป็นครั้งแรกที่จะได้ไปเห็นหิมะครั้งแรกในชีวิต
อ้าวแสดงว่าเขาจะไม่ได้ไปดู
เออ
First Snow คนเดียว
เออเออ
เออ ไม่ไม่ใช่ first snow แล้วปะ
ว่าเซอร์ของยูไง
อ๋ออ๋อ first snow ของผมใช่ใช่ใช่
อ๋อ
first snow ของผมคือผมแบบไม่เคยเห็นหิมะจริง ๆ มาก่อนอะเคยไปแต่แบบ feel แบบสวนสนุก แล้วเราเข้าไปแบบไปบ้านหิมะแล้วเรา
อ่า
ดรีม
แบบ
อ่าดี
เวิลด์
เอออะไรอย่างงี้
เบอร์เออ
สรุปอยากให้พี่อู๋ไปด้วย
อ่ะเมื่อกี้
ใช่อยากไปเห็น
อุ้ย
moment ครั้งแรกด้วยกัน
เ
อุ้
ออนเขาสิออนเขาสิ
ออ
ยเบะเขาเบะ
ไม่เป็นไรคือเขาทำงานกันทุกวันขนาดนี้เงินเนี่ยไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหน
เอางี้
เอ๊ะ
คือตั๋วไปเกาหลีบิน first class นี่คือธรรมดา
สบายสบายเนาะ
คือขนหน้าแข้งไม่ร่วงเพราะไม่มีเพราะ
เออ
ขน
ไม่มีผลอยู่แล้ว
เพราะว่าเลเซอร์ไปหมดแล้ว
เฮ้ย
คนละใครไม่รู้ผมเลเซอร์ไปหมดแล้ว
แรงมาก
อันนี้ก็คือเรื่องจริงครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องจริง
เรื่องจริงครับแทบขึ้นใหม่มายากมาก เพราะฉะนั้นคุณลูกค้านะฮะมาได้ที่นี่เลย
เออ
เอาที่ที่เมื่อกี้บอกว่าเลยนะไปออนเซ็นกันมาสองคน
เออ
ครับ
เป็นยังไงครับบรรยากาศ
ออนเซ็น
ไม่แต่ว่ามัน
เป็นยังไงนะ
คือมันเป็นครั้งแรกเลยที่รู้สึกว่า
ต้องถาม
ว่า
มันมันมันมีคนอื่นมันเลยรู้สึกแบบ
คนชวนดีกว่า
อ๋อมันไม่ใช่แบบไพรเวท
ใช่
อ๋อเหรอ
เออ
แต่ว่าแต่ว่าคนมันน้อยมาก เพราะว่าเราไปอยู่ที่นอกเมืองโยโกฮาม่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันได้บรรยากาศมันดีมาก
คนน้อยมาก
แล้วมันเกิดกันเองไหม
มันไม่เขินอยู่มันเขินคนอื่นมากกว่า
ไม่เปิดคนอื่นมากกว่า
มันวาวไหมคะวาวไหม
ว้าวมันคน
แบบไปออนเซ็นอะไรอย่างเงี้ยวาว
ว้าวแล้ว
บรรยากาศ
พี่เขาเก่ง
ผมว่าคนอื่นเขาว้าวผมมากกว่า
บรรยา
เอ๊
ฮะ
โอ้
ะ
เราเป็นยังไงครับเราเป็นยังไงเราเป็นยังไง
ไม่ต้องพูดให้คนอื่นเขาพูด
เอออ่ะอ่ะ
ไอ้เรื่องอย่างเงี้ยเขาให้คนอื่นเขาพูด
เขาพูดไม่ได้เขาเป็นคนญี่ปุ่น
ออฟโรดรีวิวหน่อย
เออ
บรรยากาศมันเป็นยังไง
คือ
ในการออ
บรรยากาศ
ขายของนี่เรื่องขายของนี่อย่าให้พูดนะ
นเซ็น เออ
อย่าเข้าประเด็นนี้เด็ดขาด
อ่ะเมื่อกี้บอกว่า
พี่ผมจะบอกความแสบของเขา
เออ
คือเราไปไปแบบไปแช่บ่อน้ำร้อนใช่ไหมมันจะอุณหภูมิแบบมันจะค่อนข้างแบบร้อนๆอุ่น
อย่าไปพูดเยอะ
เออ
ๆเขาแกล้งเขาแกล้งผมเวลาอาบน้ำเนี่ยเขาเขาตักเขาตักน้ำแล้วก็แบบราดน้ำเย็นมา
เป็นยังไงครับเออ
ใช่เราเย็นแกล้ง
ที่ฝั่งผม
คืออากาศมันหนาวมาก
อ๋อ
อ่า
แล้วก็เลยรู้สึกว่า <laughs> พวกผมมาเสียงดังมากไปถึงว่าไปแล้วแบบอาย
คนอื่นคนอื่นเขานั่งกันนิ่ง
คนอื่นเขา มันเป็นบรรยากาศที่เงียบมาก แต่มีเสียงแบบ อย่างเงี้ย
เสียงแปลกๆเนาะหัวล้อเสียงหัวล้อ
แบบ เสียงผมแบบว่าเสียงดังมากใช่ แล้วก็รู้สึกว่า
เออ
คือมันเป็นบรรยากาศที่จักจี้นิดนึง
เออ
เออ
ใช่ครับ
ๆ แต่ผมประทับประทับใจเขาอย่างหนึ่งนะ
เออ
คือตอนไปนวด คือเขาบอกแล้วว่าแบบนวดได้แค่คนเดียว เพราะ
เออ
อืม
เราอะต้องมีไปทานข้าวต่อ
ครับ
แต่ทีเนี้ยเขายอมแบบเขาไปเข้าไปนวดแล้ว ผมก็แบบเออไม่รู้จะไม่รู้จะทำอะไรเขาก็แบบมามาเดี๋ยวพี่ให้เราไปนวด
เขาเหงาไง
เพราะว่าผมบ่นว่าผมปวดหลัง
ส่วนผมไปนอนห้องหิน
ส่วนเขาไปนอนห้องอีก
ปวดคอมากไอ้
อีกอันหนึ่ง
อะไรก็ไม่รู้ว่า
ไปนอนห้องหิน
ต้องหิน
มันเป็นห้องหินเขาเรียกว่าห้องหิน
เออ
สปาหิน
อืม
ครับ
ไอตอนแรกเราก็คิดว่าเราก็เป็นห่วงเขานะ แบบว่าเราไปนวดคนเดียวแล้วเขาจะอยู่คนเดียวยังไงอ๋อไม่ใช่เขาไปที่ที่สบายกว่า
เออ
สบายปวดคอมาก
แต่ไม่ไม่ใช่เราเล่นเราเล่นเราเล่นแต่หมายถึงว่ามันเป็นความประทับใจตรงนี้ว่าเขาเสียสละให้ให้ผมได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ปวดคอมาก แต่เขาอยากทำอะไรเขาอยากไปวิ่งก็ไปด้วย ช่วงนั้นขนาดป่วยแล้วน่ะ
อืม
โอ้ยต้นสุดตัว
ภาพรวมก็ฟินละเนาะออนเซ็น
มันก็มันก็ฟินครับมันสบายตัว
สบายสบายพี่ถือว่าไปพักผ่อน
สบายตัวใช่
แต่เราไม่เขินกันเลยเหรอครับพี่ต้องแบบอยู่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ว้าวอริยาโชว์ Amazing อย่างเงี้ย
ก็ไม่นะพี่โอ้โห รู้จักกันมาสี่ปีแล้วนะสี่ปี
เออ
เออ
กว่านี่ก็คือมัน
ก็แสดงว่าทุกซอกทุกมุมเห็นหมดแล้ว
เอามันจะเขินตอนหน้าคนอื่นมากกว่า
อ๋อเหรอ
ใช่ มันแบบมัน
เออ
ถามว่ามันจะเขินไหมแต่ว่าเราเปลี่ยนความเขินครับ
เออ
เออ
เราเปลี่ยนแค่มุมมอง
ให้เป็น
เป็นความขิงเหรอคะ
เป็นอะไรอ่ะ น้ำขิงเหรอ
เป็นความขิง เราจะรู้สึกเปลี่ยนไปทันที
แล้วแล้วขี่เขายังไงขี่เขายังไง
คือเราเราไม่
ขิงยังไงเรามีอะไร
ก็ไม่เห็นขิงเขานะวันนั้นอะ
มีมีอาทิเช่นไหม
ไม่เรา
เรามีอะไรขิง
อาทิเช่นเออ
เรา hello I'm from Thailand
เขา
เออ
ก็ประมาณหนึ่งครับ
แล้วของออฟรถแล้วคะ
เออ
ครับ
เอามาขิงมีมีอะไร
ไงคะ
ไม่ให้ให้เขาขิงมีคนเดียวฮะ
ขิงไหม สรุปอะไรดีสุดตอนนอนเป็นอะ
ครับผมว่าอ่าผมให้ตอนตอนแช่บ่ออะ
เออ
บ่อบ่อ
เออ
แต่ว่ามันจะฟินกว่านี้ถ้าสมมติเราได้ไปบ่อแบบธรรมชาติ
บ่อ บ่อน้ำเย็น
แล้วก็แบบ
ธรรมชาติจริงๆอยากไปเนาะท่ามกลางหิมะอะไรอย่างเงี้ย
ได้เห็นแบบวิว จริงถ้ามีเวลา
ไว้ปีหน้าปีหน้า
มีเวลาไปเที่ยว
คือรอบหน้านะต้องต้องนัดคิวแล้วรอบหน้า
รอบนี้แหละครับ
ใช่ เพราะว่าไปญี่ปุ่นผมก็ชอบฉ่ำมากเหมือนกัน
เฮ้ยแต่เขาช็อปเยอะมาก
ชอบมาก
ต่างกับผมเลย รอบนี้ไปญี่ปุ่นไม่ได้ซื้ออะไรเลย ไม่ได้ใช้เงินเลย เพราะว่าไม่รู้จะซื้ออะไร
อืม
แล้วซื้ออะไรให้เขา
เพราะเขาไปซื้อมาหลายประเทศแล้วไง
เออ
เออ ผมเป็นประเทศแรกที่ไปซื้อ
แล้วซื้ออะไรให้เขาไหมอ่ะ
ซื้อไปแล้ววันเกิดเขา
อ๋อ
เออวันเกิดให้
ใส่มาอวดหรือยัง
ยังยัง
เออวันเกิดให้อะไรให้อะไรวันเกิดให้อะไร
เดี๋ยวรอให้เขาถ่ายรูปลงดีกว่า
เออสรุปเออสรุปให้อะไรอ่ะสรุปให้
เอาเหรอเหรอ
สร้อยสร้อยเล็กๆน้อยๆน่า
อะไร ซอย
ทำไมถึงเลือกซื้อสร้อยอะ
รักน่ารัก ใช่ครับเจ็ดหลักแล้วครับ
เจ็ดหลักเลยเหรอ
ไม่หลักครับ นับหลักทศนับหลักทศนิยมไปสามหลักได้เจ็ดพอดี
ทำไมถึงเลือกซื้อสร้อยอ่ะ
หกหลัก เออ
อะไรนะครับ
ทำไมถึงอยากซื้อสร้อยให้เขา
คือแอผมรู้สึกว่าจริงๆซื้อแล้วอยากให้ใส่ได้บ่อยๆ พวก accessory มันอยู่กับเขาแล้วมันอยู่ได้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพวกสร้อยพวกอะไรมัน
เออ เออ
ถ้าเสื้อมันซื้อแล้วครั้งหนึ่งมันก็จบหรือว่าแบบของใช้อะไรอย่างเงี้ยพวกสิ่งที่มันซื้อแล้วใช้ได้บ่อยๆ แล้วเป็นมูลค่าเพิ่มไปนานๆอะผมรู้สึกว่าซื้อเขาเก็บไว้เขาเป็นคนแบบ
แล้วสร้อยมันพิเศษยังไงบ้าง
สร้อยอะไรคะทองคำหรือจะมูลค่าเพิ่ม
เป็นสร้อยทองหรือเปล่า
สร้อยทองไหม
มูลค่า
เป็น
เออ
เพิ่มสร้อยทองว่ะ
สร้อยทองตีโป่งครับ
สิบบาทเนาะ
เอาเอาดีๆ
บาทเดียวฮะ
เอาดีๆ
ไม่ถึงบาทด้วย
เออ เอาดีๆ
เออ
ก็สร้อยไงสร้อย accessory น่ารักน่ารัก
เป็นสร้อยอะไรเออ เป็นเป็นเป็นคู่กันหรือว่าคนเดียว
ผมมีผมมีเป็นข้อมือนี่ครับผม
นี่ไงเอ
อ๋
อ่ะเป็นไงคะชิ้นนี้
อ
อ
เราปลื้มไหมคะชิ้นนี้
โอ้ยจริงๆชิ้นไหนก็ปลื้มครับ
เออ เออ
ชอบยิ้ม
อยู่แล้ว
เออ
มัน คืออะไรที่เขาซื้อให้แล้วมันมันก็คิดว่าเขาคิดมาดีแล้วเพราะเขาก็เป็นเจ้าพ่อแห่งอ
เออ
c เซสซอรี่
อ่า
นี่ถ้าจะเห็นนะติดตามในแบบ IG เขาในแบบในโซเชียลมีเดียเขาอะเขาเป็นคนที่อินกับการซื้อเครื่องประดับ อ่าดูแต่ละอย่างไม่ซ้ำผมมีตั้งแต่ซื้อมาเนี่ย ผมยังมีแค่อย่างเดียวเองแค่เรือนเดียว
เออ
เขามีแบบโอ้โหประดับนู่นนี่นั่นตั้ง
เต็มตัว
ของแฟนคลับทั้งนั้นแหละ
เท่าไหร่ โอ้โห
พี่ไม่ไม่อะไรจะเป็นอะไรกับพวกนี้อยู่แล้ว
นี่แต่
แล้ววันเกิดเราให้สร้อยวาเลนไทน์นี้ให้อะไร
ยังไม่อยู่ว่าจะอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ไม่อยู่เออ
ไม่มีไม่มีแบบให้ก่อนหรือว่าย้อนหลัง
เลย
ก็บินไปหาจบจบ
อะไรนะครับ
ให้ก่อนหรือว่าย้อนหลัง
จริง ๆ คิดไปแล้ว
เอ้ยเจ็ดหลัก
เฮ้ย
มันมัน
อีกสักเส้น
ไม่แต่ว่าผมเป็นคนแบบนี้นะ ผมเป็นคนแบบไม่เอาไม่เอาเงินผมอะ
อ่า
ถ้าสมมติว่าสมมติว่าจะทำอะไรแบบ มัน experience อะมันดีกว่า
อืมประสบการณ์ครับ
มัน มันเลยตรงอะไรสิบสองราศีมาที่บอกว่าได้แฟนรวยเวอร์ราศี
หมายถึงราศีใน
อืม
คุณพี่ดูรายการด้วยนะเนี่ย
ออฟโรดเออออฟโรดต้าห์อู๋เออ
อุ้ยเขินติดตาม
เขาบอกจะได้แฟนรวย
ราศีใดแต่ไม่ใช่ราศีเรา
อ้าว
ราศีอ้าวสรุปไม่ใช่
เออ
ของของของคนอื่นใช่
เหรอ
ของคนอื่น
อันนี้พี่พี่อ๋องพี่อ๋อง
ของคนอื่นพี่อ่องได้ไป
แต่เขามองว่าแบบเรารวยไง
พี่อ๋องได้ไป
เออ
รวยเวอร์
เออ
ผมเหรอครับ
เออ
โอ้ย
เฮ้ย
พูดถึงการทำงานเยอะ แต่ว่าเช่นเดียวกันผมก็ดูแลคนเยอะ ดูแลคนเฒ่าคนแก่อาม่าอย่างเงี้ย
เออ
นี่เพิ่งทำบ้าน
ตัว
ต้อง
เสร็จย้ายบ้านไปทำส
อื
ทำให้หม่าม้าหม่าม้าเลิกเล่นงิ้วแล้ว
อืม
ใครอยากเล่นงิ้วหรือสนใจอะไรรายการช่องไหนนะหม่าม้าผมนะ
อ่า
รู้เยอะ
ขายของให้
ไปเรียนไปเรียน
ขายของขายของ
มามา
ไปเรียนกับหมา
ขายงานเพิ่มให้หม่าม้าด้วย
ขายของให้มามา
เออเออ
แล้วหม่าม้าตลกมากขยันทำงาน
เออ
ไม่มีโรคอะไรเลยความดันไม่มี 65 แล้ว
หักหักเปอร์เซ็นต์มามาหรือเปล่า
ประกันเขาหักอยู่แล้วฮะทำบ้านไปทำบ้านไปห้าแสนเนี่ยบอกว่าหม่าม้าหักเงินมาคืนผมนะ
เออ
ไม่ได้ให้นะ
คือกำลังจะบอกว่าจ้างเออ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวได้กลับมาแบบร้อยเท่าพันเท่า
โอ
เ
้
แบบการทำบุญที่ดีที่สุดคือให้พ่อกับแม่นี่
ออ
ใช่ให้อยู่แล้วแต่เอา
แหละ
อันนี้คือล่าสุดคือ
คืน เหมือน
ล่าสุดคือทำบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าแบบว่าคือพอคนเกษียณแล้วอะครับ สิ่งที่เขาอยากทำคือเขาคงไม่ได้อยากได้เงินเฉยๆอะเขาคงอยากมีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม มีอะไรทำ community
เราเลยรู้สึกว่าแกล้งเป็นภาระให้เขาหน่อยดีกว่า อุ้ยเป็นหนี้อะหมามาทำงานหาเงินให้ลูกหน่อย
โอ้โห
เอออ่า
ก็คือแกล้งอยู่นะตอนนี้
แกล้ง
แกล้งอยู่
อ่ะอย่างนี้มามาก็รู้แล้วสิ
ใช่
เอาเอาเออ
มามารู้แล้วนะ
ใช่ นี่ไงหมามาดูอยู่ อ่ะ จบแล้ว
อ่ะ
มามารู้ละ
เราไปหลอกแม่เรามาก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไป
ไปลอง
เดี๋ยวค่อยไปบอกอย่างอื่น
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ครับ
ะ
ับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปไป
ฝากบอกมามา
หาอะไร
หาอะไรอะหาอะไร